เทคนิคตัดขวดแก้ว ง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องสาระงานช่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีในการตัดขวดแบบนี้นะครับ สำหรับคุณแม่บ้านหรือว่าใครนะครับที่ชอบอาจัดดอกมงดอกไม้นะครับ เอาไว้ทำแจกันเนาะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนดีนะครับ เราสามารถนำขวดที่ไม่ได้ใช้งานแบบนี้นะครับ มาตัดนะครับ เพื่อที่เราจะทำการจัดดอกมงดอกไม้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาชมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับตัวแรกของเราก็จะเป็น เชือกนะครับ เชือกเนาะ ตัวที่สองก็จะเป็นกรรไกรนะครับ ตัวที่สามนะครับ จะเป็นน้ำมันนะครับ น้ำนะครับ อุปกรณ์คร่าวๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เรามาชมวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะฮะ ให้ทุกท่านทำการ นำสายตรงนี้นะครับ จุ่มลงไปในน้ำมันได้เลยนะครับ หรือใครถนัดอ่า เอาไปพันขวดก่อน แล้วก็เอาน้ำมันราดทีหลังก็ได้นะครับ หรือว่าเอาแอลกอฮอล์เนี่ย ฉีดใส่ทีหลังก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค หย่อนลงไปเลยนะครับ ความยาวก็ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าเชือกเส้นนี้เนี่ย เป็นเส้นเล็กนะครับ เราจะพันอยู่ประมาณ สามรอบด้วยกันนะครับ พันไปเลยนะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งของเรานะครับ เราจำเป็นต้องเตรียมไฟแช็กหรือว่าปืนจุดเตาแก๊สก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแนะนำไปเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการ พันขวดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ จุดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำกระดาษทรายนะครับ มาขัดแต่งบริเวณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขวดแก้วของเรานะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยหากระดาษทรายน้ำนะครับ ซึ่งเราจะใช้อยู่สองเบอร์ด้วยกันนะครับ จะเป็นเบอร์หยาบกับเบอร์ละเอียดนะฮะ ให้ทุกท่านเนี่ยมาทำการขัดเบอร์หยาบก่อนนะครับ เพื่อลบรอยคมนะครับ จากนั้นเนี่ย นำกระดาษทรายเบอร์ละเอียดเนี่ย เก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการตัดขวดแบบง่ายๆนะครับ เอาไว้เลี้ยงปลากัดหรือว่าทำเป็นแจกันดอกไม้ก็ได้นะครับ ง่ายๆ สวยงามนะครับ จากเศษวัสดุเหลือใช้นะฮะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปเนี่ย จะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับ โอเคครับ แล้วเราเจอกันใน อี พี ถัดไปครับผม